อ่ะอันนี้กลับมา ตำแหน่งเดิมก็คือเราจะวางกระบน ตัวที่นี้ก็ต้องล็อกเพจหลัง สิ่งที่เรา จะทำกันต่อไปก็คือนะเราบอกเราอยากเปลี่ยนแรมอ่าเรียกอัพแรม กับเปลี่ยน power supply ใน power supply ตัวใหม่มาเรียบร้อยแล้ว ตัวที่แล้วมันบอกเจ็ดร้อยวัตต์ ตัวนี้แปดร้อยวัตต์อ่าแปดสิบพัทโกโกด้วยนะโกอาจจะ ไม่รู้มีมีกี่กี่สมัยก่อนไม่มีเยอะขนาดนี้มีแปดสิบพัทมีเก้าสิบพัทอาจจะเป็นว่าใกล้เคียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ power ที่ออกถ้าแปดร้อยห้าสิบถ้าถ้าสมมติว่าเป็นพันวัตต์ก็อาจจะออกแค่แปดร้อยวัตต์อะไรประมาณนี้ เราว่าวัตต์เต็ม ไม่ต้องซื้อแบรนด์นี้ก็ได้ไปซื้อยี่ห้ออื่นแล้วแต่พอดี เราเห็นมันยี่ห้อเดียวกับบอร์ดเราก็ซื้อยี่ห้อเดียวกับบอร์ดนะมันมีคู่มือ มีสาย power แล้วก็มีนี่ <laughs> ไม่แตกต่างกับตัวเมื่อกี้ที่มันสายเยอะแต่ที่บอกว่า เลือกใช้ได้ไม่ต้องใช้ทุกตัวก็ได้เลือกใช้ได้นะตัวนี้เลือกใช้ได้อ่ะ เราก็ออกมาวางข้างนอกก่อน มีน็อตขันเคส อย่างที่บอกอ่ะหน้าตามันเป็นอย่างนี้ อ่าไอ้บนล่างไม่รู้อ่ะอย่างที่บอกอ่ะ เราควรจะอยู่ด้านบนนะ ครั้งที่แล้วไอ้ตัวนั้นเราต้องคว่ำมันเพราะว่าพัดลมมันโดนกัน อันนี้มันดีไซน์มาเลยว่านะ หงายขึ้นนะเพราะโลโก้มันตั้งขึ้นนั้นก็ต้องหงายขึ้นนะ ที่สำคัญนะที่บอกอ่ะยังไม่มีสาย เลือกใช้เลยจะใช้อันไหน สมัยก่อนก็จะมีสีของสายนะว่าสายนี้สีอะไรเพราะเขาต้องการรู้ว่าอันไหนสิบสองโวลต์อันไหนห้าโวลต์อันไหนลบสามโวลต์อันไหนลบสิบสองโวลต์ก็จะมีสี ถ้าจะเป็นอย่างนี้ คิดเลยก็ไม่ต้องสนใจสีเลยให้มันเสียบพอดีกันได้หลักๆเราใช้ก็คือเมนบอร์ดตัวเมนบอร์ด ตัวเมนบอร์ดมันจะบอกเลยมี ซี พี ยู มี พี ซี ไอ เนี่ย พี ซี ไอ มีเมนบอร์ดแล้วก็มีพวกพอร์ตต่างๆใช้ อย่างเช่นเราใช้ ตัว SATA จะบอกมี SATA ตัวใช้ SATA คือสายที่เป็นเลี้ยงตัว ซี ดี ROM หรือเลี้ยงตัว Disk Drive หรือ เอส เอส ดี ที่เป็น external ก็จะบอกเป็นหน้าตาอย่างนี้ นี่ก็เป็นหน้าตางั้นมันไม่เหมือนรุ่นนั้นที่มามันคนที่ใช้ก็ต้องมีความรู้ประมาณหนึ่ง นี่ใช้มีความรู้ประมาณหนึ่งนะสิ่งที่เรารู้ง่ายๆคือ เมื่อไหร่มีอย่างเงี้ย นะ ก็คือ SATA เนี่ยนี่คือพอร์ต SATA ก็คือไฟเลี้ยงพวกฮาร์ดดิสก์ หรือ เอ เอส ดี นะครับ นะหน้าตาอย่างนี้แสดงว่า เอ เอส ดี อ่ะอันนี้ก็คือไฟเลี้ยงเหมือนกันแต่ว่าเป็นอาจจะเป็น ซี ดี ROM หรือเป็นพวก เมื่อก่อนเป็น floppy disk drive ใช้พอร์ตนี้ อันนี้ก็เป็นพวกไฟเลี้ยงบอกมันมันขึ้นอยู่กับจำนวน pin มันจะมี pin บอกวันนี้กี่ pin มีรูหายไหมมีรูเพิ่มไหมดูสังเกต ซึ่งจริงๆมาอยู่ในคู่มือแล้วอ่านคู่มือก็น่าจะรู้ว่าตัวนี้ใช้งานอะไรอ่ะ อันดับแรกเราบอกเราใช้ ที่บอกว่าวันนั้น เราซื้อ ซี พี ยู เอ้ยซื้อเมนบอร์ดมารุ่นนี้ แล้วมันใช้แค่สองช่องเพราะเราใช้ เอ เอส ดี แบบเป็นที่เป็นการ์ดหรือเป็น เอ็น วี เอ็ม อี เราใส่แค่นี้นะ ฝั่งนี้นี่นะที่เสียบเป็นตัวมันสังเกตว่ามันมีบาก ใช้แค่นี้หรือจะใช้หมดนะมันมีบอกเลยนะผมจะใช้สองชุดหรือชุดเดียว มันตอนที่เราเสียบบนบอร์ดเสร็จมันจะขึ้นมา สองชุด มันแบ่ง เราเปิดพลาสติกออกเลย ไม่ได้ใช้ มันจะแบ่งเป็นสองชุดชุดแรกเสียบ เมนบอร์ดมันมีมีเครื่องหมาย mark ไปอยู่ว่าช่องนี้ถึงช่องนี้เกี่ยวกับอะไรช่องนี้ถึงช่องนี้เกี่ยวกับอะไร เราก็เสียบ เราจะมีบากอยู่มันลงล็อก คือเสียบผิดมันไม่ลง นอกจากคุณฝืนให้รูมันพังแล้วมันก็ เราได้ไฟเลี้ยงเมนบอร์ดยาวบึ้นบือนะ โอเคเนี่ยแค่เราใช้แค่ชุดหนึ่งชุดแรกชุดที่สองก็เราใช้แค่ เป็นเป็น แปด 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 pin นี่เป็นเนี่ย ซี พี ยู เลี้ยง ซี พี ยู มีมีสองชุด อ่ะเราใช้แค่นี้ เดี๋ยวไปเก็บสายอ้าวลืมไป มันอยู่นอกอัน <laughs> ต้องใส่ก็ไปอยู่ข้างในมันจะยัดยังไง โอเคนะ เสร็จแล้วเราก็ยึด power supply เข้ากับเคส แล้วก็มีก็บอกมันเป็น standard แล้วเขาดีไซน์มาก็รู้ตำแหน่งรูอยู่ที่ไหน เป็นอันเรียบร้อยนะเราประกอบเคสเข้าเรียบร้อยแล้วนะเหลือที่บอกการ์ดเราจะเสียบเข้าไป เดี๋ยวลองเปิดดูเดียวดีกว่า จะได้รู้ว่าที่เราแก้ปัญหาสารพัดปัญหานี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่าโอเค
Okay.
เนี่ยประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามีจอเสียบกับตัว เมนบอร์ดที่เราประกอบขึ้นเลย Computer พี ซี Assembly เราประกอบ Computer กด power เปล่าถ้ามีควันขึ้นก็ไม่ต้องตกใจนะ
Okay.
อ่าโอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะติดตั้ง Windows เราก็ซื้อ Windows License มารุ่นใหม่ๆปัจจุบันไม่ได้เป็น ซี ดี รอม แล้วเป็น Windows License เป็น ยู เอส บี ได้อ่ามาแล้วตอนนี้เข้า ตัวของ BIOS นะ จะมองไม่เห็นชัดไม่เป็นไร เข้า BIOS เพราะอะไรเราจะไปให้มันเป็น มี System มี Advanced มี Voltage มีอะไร ไม่ต้องรู้ทั้งหมดแล้ว เราจะไปหาให้มันบูตอ่าเดี๋ยวบูต มี integrate นะเนี่ยครับมี integrate หมายความว่ามันรวม วี จี เอ card อยู่ในตัวภาพเลยขึ้นนะนี่เป็น ห้าหกศูนย์ศูนย์ตัวเรา เก้าพันเก้าร้อย อ่ะ นี่บูตนะ breakfast boot มีเกี่ยวกับบูตแล้ว อ่ะมาแล้ว ให้บูตจาก ยู เอส บี ก่อนนะเพื่อจะเราจะลง Windows โอเค save exit enter save ที่กำลังกล่าวถึงทั้งหมดเนี่ยที่เราบุคคลอาจจะเพิ่งเข้ามาดูตอนนี้ก็มันคือการทำ Computer ตัวหนึ่งเพื่อการ broadcast และ record ในโรงพยาบาลโดยเฉพาะใช้งานในห้องผ่าตัด หรือห้องแผนกอื่นๆที่ต้องการทำ broadcast มันมีเทคโนโลยีที่ advance กว่านี้ ซึ่งเราจะพูดถึงในอนาคตข้างหน้า แต่ตอนนี้เราอยากทำ experiment ทำการทดลองประกอบเครื่องขึ้นมาเพื่อใช้งานแล้วมันจะตอบสนองความต้องการผู้ใช้หรือเปล่า อันนี้ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเวลา feature ที่เราต้องการใส่ภาพเข้าไปสี่ซอสแล้วมันออกไป broadcast จะสี่ซอสจะบริหารจัดการภาพยังไงทำซูมยังไงทำซูมทีเดียวสี่ซอสพร้อมกันหรือห้องประชุมสี่ห้องพร้อมกันในเวลาเดียวกันหรือแม้กระทั่งการ record ทั้งซอสทั้งสี่มันมีโปรแกรมจัดการปัญหาอะไรบ้าง โอเคดูซิว่ามันกำลัง จริงๆมันควรจะมองไป ยู เอส บี ก่อนเพื่อรู้ว่า อ่าเสร็จแล้วฮะมันก็มอง ยู เอส บี จนได้อันนี้เป็น license ของ Windows สิบ Pro เนาะเราก็มี เราลงผ่าน ยู เอส บี เราเสียบ ยู เอส บี เราก็ต้องไปตั้งที่ BIOS ให้มันหาที่ ยู เอส บี ก่อน ตะกี้ก่อนหน้านี้เมื่อครั้งที่แล้วเราใส่ เอส เอส ดี card เข้าไปดันในนั้นมี Windows พอดีมันก็เลยไปไปเจอ Windows มาคราวนี้เราจะใส่เพื่อการติดตั้งครั้งแรกเพราะนั้นเราก็จะลง อันดับแรกก่อนจริงๆคน ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ YouTube บ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องติดตั้งก็จะน่าเข้าใจง่ายๆเพราะว่ามันจะลง Windows เป็นอันๆนะอันดับแรกก็ ภาษาที่ใช้ คีย์บอร์ดประเภทไหน Original อ่ะแล้วก็ Default ไปก่อน แล้วก็ Install